อานิสงส์การแผ่เมตตาในครอบจักรวาล ตื่นก็เป็นสุขหลับก็เป็นสุขไม่ฝันร้าย ชีวิตประจำวันนั่งนอนยืนเดินเราจะมีแต่ความสุข เป็นที่รักของมนุษย์ อยู่ในครอบครัวก็มีความสุขในครอบครัว อยู่ในการงานก็ได้รับความสำเร็จจากการงาน อยู่ในสังคมก็ได้รับการยอมรับจากสังคมทำอะไรก็ดีหมด ได้รับความสำเร็จในชีวิต เป็นที่รักของอมนุษย์อมนุษย์ที่เทวดาผีเปรต รวมสัตว์เดรัจฉานรักใคร่ชอบใจ ไปที่ไหนไม่ต้องหวาดระแวง เทวดาจะรักษาผู้ใดเทวดารักษาผู้นั้นจะมีความเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำ ผิวหน้าจะผ่องใสหน้าตาจะงดงามผ่องใส ดีก็เมคอัพด้วยเครื่องสำอาง จะไม่เป็นอันตรายได้ไฟได้สาตราได้อาวุธได้ยาพิษอุบัติเหตุที่ร้ายแรงไม่เกิดแคล้วคลาด จิตจะเป็นสมาธิอย่างรวดเร็วถ้าว่าเราแผ่เมตตาเราทำสมาธิจิตจะเป็นสมาธิอย่างรวดเร็ว ก่อนจะตายจะมีสติไม่หลงตาย หลงตายเป็นไงเพ้อเลย ถึงเวลาตายไม่ยอมตาย จิตก็เกิดการขัดแย้งกัน เป็นทุกข์ก็ไปทุกขตินั่นแหละ เมื่อตายแล้วถ้าหากว่าไม่ไปนิพพานก็ไปสู่พรหมโลก ถ้าสมาธิไม่สูงก็ไปสุคติมนุษย์กับสวรรค์นี่ อานิสงส์การแผ่เมตตานี้ครอบจักรวาล เพราะนั้น โบราณอาจารย์จึงวางแบบฉบับให้พวกเรา หลังจากไหว้พระสวดมนต์ให้แผ่เมตตา ต่อไปนี้แผ่เมตตา